ร้องด้วยอ่ะลูก ฮะ
ที่เจอไอ้นั่นละไอ้ลูกที่กะละมังไม่ลงผ่า อยู่ที่แจนเนี่ยส่ง โอ
น้องพาหลำสิหลำก่อน
้ ร้องนะ
หลำ
มาน้องแม่น้องพาวยืนไปลูกมา
เนี่ยรู้แล้วเขาก็เอาเค้กไว้กลางแล้วก็วนอย่างนี้ดิ พอปี๊ด หนีเลย
ลำรอบก่อน
อ่ะ
โอ้ย โอ้ย
หลำสิ
เจ้าของ
เอาหลำก่อน
น้องพาว
ก็รำเป็นน่ะ
อันเน็ต
ลำถ่ายวิดีโออยู่คลิปนี้
เออ
หลำก่อนสิ โอ้โห น้องมา
น้องเพลลี่ร้องด้วยสิลูก
เอาลำดี
ร้องเพลงว่าอือว่ะ เจ้าของ
นู่นนู่นนู่น